สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ เรามาเรียนรู้เรื่องคำวิเศษในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย กับคุณครูสมศรีประมุขครูโรงเรียนบ้านโลเรตกันค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องคำวิเศษณ์ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำวิเศษณ์ได้ สอง นักเรียนอธิบายชนิดของคำวิเศษณ์ได้ สาม จำแนกชนิดของคำวิเศษณ์ได้ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงคำวิเศษณ์จบลงไปแล้ว นักเรียนพอจะรู้บ้างแล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะคำวิเศษณ์นั้นมีกี่ชนิดอะไรบ้างและมีลักษณะอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาสังเกตคำจากแถบประโยคที่กำหนดให้กันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง เก่งเป็นคนอ้วน อ้วนเป็นคำอะไรคะ อ้วนเป็นคำวิเศษณ์ค่ะ เป็นคำวิเศษณ์ที่บอกลักษณะ ว่าคนนั้นอ้วน คำวิเศษณ์ขยายคำว่าคนก็คือขยายคำนามค่ะ ต่อไปไก่วิ่งเร็ว เร็วขยายคำว่าวิ่ง ซึ่งวิ่งเป็นคำกริยานะคะ บอกลักษณะของความเร็วนั่นเอง เร็วหรือว่าช้า ต่อไปก้อยตื่นสาย สายตัวนี้อยู่หลังคำว่าตื่น เพราะฉะนั้นสายขยายคำว่าตื่นก็เพื่อจะบอกเวลาว่าก้อยนั้นตื่นสาย ต่อไปประโยค แก้มนั่งใกล้โต๊ะ ใกล้ตัวนี้ขยายคำว่านั่งเพื่อบอกสถานที่ว่าแก้มนั่งอยู่ตรงไหนนั่นเองค่ะ ต่อไปประโยคกิ๊กใส่เสื้อแดง แดงตัวนี้ขยายคำว่าเสื้อเพื่อบอกให้ทราบว่าเสื้อนั้น สีแดงนะคะ อันนี้ก็คือวิเศษบอกลักษณะ ต่อไปดอกมะลิมีกลิ่นหอม หอมตัวนี้ขยายคำว่ากลิ่นก็เป็นวิเศษที่บอกลักษณะเหมือนกันค่ะ คำวิเศษณ์คืออะไร เรามาเรียนรู้เรื่องคำวิเศษณ์กันนะคะ คำวิเศษณ์ก็คือคำที่ใช้ขยายคำอื่น คำอื่นในที่นี้หมายถึงคำสรรพนาม คำนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันเองค่ะ ขยายเพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนและละเอียดมากขึ้น เช่นบอกว่าฉันตื่นนอนตั้งแต่เช้า อันนี้ก็คือบอกเวลาว่าเราตื่นนอนเวลาไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ดูตัวอย่างกันต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำวิเศษ คนอ้วนกินจุ อ้วนเป็นคำวิเศษที่ขยายคำนามว่าคน จุเป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยาว่ากิน ตัวอย่างต่อไปค่ะ เขาร้องเพลงได้ไพเราะ ไพเราะตัวนี้ขยายคำว่า ร้องเพลง ร้องได้อย่างไร ร้องได้ไพเราะนั่นเองค่ะ ไพเราะตัวนี้ขยายคำกริยา ต่อไปเขาร้องเพลงได้เพราะไพเราะมากนะคะ ไพเราะ ไพเราะมาก ไพเราะตัวนี้ก็เป็นคำวิเศษแล้วนะคะ แล้วก็มากเข้าไปอีก มากตัวนี้ขยายวิเศษอีกทีหนึ่งค่ะ นี่คือตัวอย่างของคำวิเศษทำหน้าที่ขยายนะคะ อย่าลืมคำวิเศษทำหน้าที่ขยาย ตำแหน่งของคำวิเศษนั้นจะต้องวางอยู่หลังคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และอาจจะวางในหลังคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้ค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องคำวิเศษกันค่ะ คำวิเศษแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะ คำวิเศษแบ่งออกเป็นสิบชนิดค่ะคำวิเศษมีสิบชนิด หนึ่ง คำวิเศษบอกลักษณะ ในเรื่องของคำวิเศษบอกลักษณะมีบอกลักษณะได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นบอกลักษณะรูปร่าง รูปทรง บอกกลิ่น บอกเสียง บอกรส เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้ในเรื่องรายละเอียดเรื่องคำวิเศษบอกลักษณะกันค่ะ อันที่สอง วิเศษบอกเวลา เช้า สาย บ่าย เย็น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สาม วิเศษบอกสถานที่ บอกสถานที่นั่งข้างใน ข้างนอก ชิดริมนะคะ สี่ วิเศษบอกจำนวนหรือบอกปริมาณ ห้า วิเศษที่แสดงความปฏิเสธ หก คำวิเศษที่ใช้แสดงการขานรับหรือโต้ตอบ เจ็ด คำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะ แปด คำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ เก้า คำวิเศษแสดงคำถาม และ สิบ คำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยค เมื่อเราทราบชนิดของคำวิเศษ สิบ ชนิดไปแล้ว ทีนี้นักเรียนมาดูรายละเอียดเรื่องคำวิเศษชนิดที่หนึ่งค่ะ คำวิเศษบอกลักษณะหมายถึงคำที่ใช้บอกลักษณะเหมือนที่ครูอธิบายเมื่อตะกี้ เช่น บอกชนิด สี ขนาด สันฐาน กลิ่น รส สัมผัส อาการ เหล่านี้เป็นต้น มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น น้ำร้อนอยู่ในกระติกสีขาว จานใบใหญ่ราคาแพงกว่าจานใบเล็ก ดอกมะลิมีกลิ่นหอม ให้นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าร้อน อยู่ข้างหลังคำว่าน้ำ น้ำเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นร้อนเป็นคำวิเศษ ที่บอกลักษณะว่าน้ำเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะวางอยู่หลังคำว่าน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าขาว อยู่หลังคำว่าสี สีก็เป็นคำนามค่ะ ให้รู้ว่ากระติกนั้นสีอะไร สีขาว ต่อไปจานใบใหญ่ ใหญ่ขยายคำว่าจาน จานใบเล็กหรือใบใหญ่นะคะ ราคาแพง ราคาเป็นยังไง ราคาแพง ราคาเป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นแพงขยายคำกริยา แพงกว่าจานใบเล็ก อ่า ตัวนี้เล็กกับใหญ่ตะกี้อธิบายไปแล้วนะคะ ต่อไป ดอกมะลิมีกลิ่นหอม อันนี้ก็บอกลักษณะของกลิ่นนั่นเองค่ะ มีกลิ่นหอม กลิ่นเหม็น กลิ่นฉุน ทั้งหมดนี้เรียกว่าลักษณะวิเศษนะคะ หรือวิเศษบอกลักษณะค่ะ วิเศษ ข้อที่สองนะคะ ก็คือวิเศษบอกเวลาหรือเรียกว่าการวิเศษนั่นเอง ก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกเวลา เช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต ปัจจุบัน นะคะ เป็นการบอกเวลาให้แน่ชัด ให้ชัดเจน ให้ละเอียดว่าทำอะไรเวลาไหน อย่างตัวอย่างประโยค วันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ ก็ให้รู้ว่าวันพรุ่งนี้ก็คือบอกเวลาค่ะ สังเกตว่าพรุ่งนี้ก็อยู่หลังคำว่าวัน วันเป็นคำนามนั่นเองค่ะ เขามาโรงเรียนสาย สายตัวนี้ขยายคำว่าโรงเรียนนะคะ โทษทีค่ะ ขยายคำว่ามาค่ะ เขามาโรงเรียนมาอย่างไรมาสาย เพราะฉะนั้นสายตัวนี้ขยายคำว่ามานะคะ ไปขยายคำกริยานั่นเองค่ะ คำวิเศษ ชนิดที่สามก็คือวิเศษบอกสถานที่หรือเรียกว่าสถานวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกสถานที่ว่าอยู่ที่ใดอย่างเช่น ใกล้ ไกล บน ล่าง เหนือ ใต้ ซ้าย ขวา เหล่านี้เป็นต้น ตัวอย่างประโยค บ้านฉันอยู่ไกลมาก บอกให้รู้ว่าบ้านฉันอยู่ที่ไหนนั่นเองค่ะ ไกลตัวนี้ขยายกับคำว่า อยู่ อยู่ที่ไหนอยู่ไกลนะคะ ขยายคำกริยา ต่อไปเขาอาศัยอยู่ชั้นบน อ่า อยู่ส่วนไหนอยู่ชั้นบน นี่คือการใช้คำวิเศษบอกสถานที่เพื่อความบ่งชัดว่าอยู่ที่ใด อย่าลืมนะคะ คำวิเศษจะต้องตามหลังเสมอค่ะ วิเศษข้อที่สี่ก็คือวิเศษบอกจำนวนหรือปริมาณ หรือเรียกว่าประมาณวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกจำนวนหรือปริมาณ เช่น หนึ่ง สอง สาม มาก น้อย บ่อย หลาย บรรดา ต่าง บ้าง เป็นต้น ตัวอย่างประโยค เขามีเงินห้าบาท ห้าตัวนี้ขยายคำว่าเงิน เงินซึ่งเป็นคำนาม ก็คือเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่ามีจำนวนเท่าใด เขามาหาฉันบ่อยๆ บ่อยตัวนี้เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่ามาหา ขยายกริยานะคะ คำนี้ไม่ได้ขยายคำว่าฉัน ขยายคำกริยาค่ะ ต่อไปคำวิเศษข้อที่ห้า คำวิเศษที่แสดงความปฏิเสธหรือปฏิชยาวิเศษ คือคำวิเศษที่แสดงความปฏิเสธหรือไม่ยอมรับ เช่น ไม่ ไม่ใช่ มิ มิใช่ ไม่ได้ หามิได้ เป็นต้น ตัวอย่างประโยค เขามิได้มาคนเดียว สังเกตได้ว่าคำวิเศษอย่าลืมนะคะ กฎของคำวิเศษก็คือต้องวางอยู่หลังคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาหรือคำวิเศษ ในข้อนี้เขามิได้มาคนเดียว คำว่ามิได้ ซึ่งแสดงความปฏิเสธอยู่ข้างหลังคำสรรพนามค่ะ
ลืม ไม่มีอะไรให้ฉันอ่าน
ต่อไป ของนี้ไม่ใช่ของฉัน ฉันจึงรับไว้ไม่ได้ คำว่าไม่ใช่อยู่หลังคำว่าของนี้ ของฉัน เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นคำที่ปฏิเสธ ฉันรับไว้ไม่ได้ ก็เป็นคำที่ปฏิเสธ จะวางเอาไว้หลังข้างหลังเสมอนะคะจะเป็นคำกริยา
ในการทำเช่นนั้น คุณจะต้อง
คำวิเศษข้อที่หก ก็คือคำวิเศษที่ใช้แสดงการขานรับหรือการโต้ตอบ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปฏิชยาวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้แสดงการขานรับหรือโต้ตอบ เช่น ครับ ขอรับ ค่ะ เป็นต้น ตัวอย่างประโยค เช่น คุณครับ มีคนมาหาขอรับ คุณครูขา สวัสดีค่ะ คำว่าครับ ขอรับ ขา ค่ะ ใช้ในการขยายคำที่อยู่ข้างหน้า ที่เรียกว่าปฏิชยาวิเศษค่ะ คำวิเศษข้อที่เจ็ดคือคำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะ หรือเรียกว่านิยมวิเศษ คือคำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะ เช่น นี่ นี้ นั่น โน่น โน้น ทางนี้ ทางนั้น แน่นอน ตัวอย่างประโยค บ้านนั้นไม่มีใครมาอยู่ นั้นขยายคำว่าบ้าน เขาเป็นคนขยันแน่ๆ แน่ๆตัวนี้บ่งบอกว่าเขาเป็นคนขยันแน่นอนค่ะ คำวิเศษข้อที่แปดคือคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะหรือเรียกว่าอนิยมวิเศษ อะแปลว่าไม่นะคะ เพราะฉะนั้นอนิยมวิเศษก็คือบอกความไม่ชี้เฉพาะ คือคำวิเศษ ชนิดนี้ได้แก่คำว่าใด อะไร ไหน ใคร ฉันใด เป็นต้น ตัวอย่างประโยค เธอจะมาเวลาใดก็ได้ เห็นไหมคะ ไม่ระบุเวลาไหนก็ได้ คุณจะนั่งเก้าอี้ตัวไหนก็ได้ คำว่าไหนก็ไม่ระบุเหมือนกันนะคะ ลักษณะอย่างนี้ไม่ได้เจาะจงนะคะ เป็นอนิยมวิเศษค่ะ คำวิเศษข้อที่เก้าคือคำวิเศษแสดงคำถาม หรือเรียกว่าปริจฉาวิเศษ คือคำวิเศษแสดงคำถามหรือแสดงความสงสัย เช่น ใด ไร ไหน อะไร สิ่งใด ทำไม เป็นต้น ตัวอย่างประโยค เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไร เขาจะมาเมื่อไร คำว่าเท่าไร ก็เป็นคำที่แสดงคำถาม เขาจะมาเมื่อไร ก็เป็นคำที่แสดงคำถาม มาถึงคำวิเศษข้อที่สิบค่ะ คือคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยค หรือเรียกว่าประพันธวิเศษ คำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน จะมีคำว่าที่ ซึ่ง อัน ที่ว่า เพื่อว่า ให้ เป็นต้น ตัวอย่างประโยค ฉันทำงานหนัก เพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมาก ตัวนี้ทำหน้าที่เชื่อมประโยคหนึ่งกับประโยคแรกกับประโยคที่สองนะคะ ประโยคแรกบอกว่าเขาทำงานหนัก ประโยคที่สองบอกว่าเขาจะได้มีเงินมาก ใช้คำเพื่อว่ามาเชื่อมประโยค เมื่อเชื่อมแล้วทำให้เกิดเป็นประโยคความซ้อนนั่นเอง ประโยคความซ้อนก็คือการที่เรานำสองประโยคมารวมกันโดยใช้คำประพันธวิเศษเป็นตัวเชื่อมประโยคค่ะ ต่อไปเขาทำความดีอันหาที่สุดไม่ได้ เขาทำความดีประโยคแรก ประโยคหลังบอกว่าหาที่สุดไม่ได้ใช้อันเข้ามาเชื่อม ก็ทำให้เกิดเป็นประโยคความซ้อนเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงช่วงได้สนุกเรียนรู้เรื่องคำวิเศษกับเกมแบบไหนคำวิเศษลองทายดูซิ ขั้นตอนการเล่นให้นักเรียนใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอของคุณครูนะคะ แล้วนักเรียนก็เข้าเล่นเกมได้เลยค่ะ จากนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องคำวิเศษกันต่อค่ะ นักเรียนได้เล่นเกมกันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของการทำใบงานค่ะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องคำวิเศษใช้ให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนอ่านนิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับสิงโตในกรง แล้วเติมคำวิเศษที่เหมาะสมลงในช่องว่างนะคะ เป็นหน้าต่อไปค่ะมาถึงช่วงสรุปทบทวนเรื่องคำวิเศษ ให้นักเรียนจดบันทึกความรู้เรื่องคำวิเศษลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านทบทวนเยอะๆ วันนี้เรื่องคำวิเศษกับครูสมศรีเอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ